สวัสดีครับ เสียงแมนมากตอนตื่น ก็ตื่นมาได้สักพักแล้วแต่ว่ายังนอนอยู่บนที่นอนไง แล้วก็วันเนี้ย เข้าไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ก็คือคลิปที่เราลงไปล่าสุดอะนะที่ว่าแต่งหน้าไปโรงเรียน ก็ มันบางคนบอกว่ามันไปโรงเรียนได้หรออะไรเงี้ยก็คือฟุกเรียนพาณิชย์ไงฟุกก็ลืมมองมาว่าเอ้ยมีเด็กม.ปลายด้วยอะไรเงี้ยฟุกว่ามันเป็นพาณิชย์อะไรเงี้ย งงไหม เอาใหม่ฟุกเรียนพาณิชย์แล้วบางคนแต่งหน้าหนักกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาใหม่ไว้แก้ตัวแบบว่า รวมๆแล้วกันรวมถึงเด็กม.ปลายด้วยนะสาวม.ปลายด้วย ก็ฟุกรู้สึกว่า มันทำยากอะไอคลิปแต่งหน้ามันทำยากอะไม่ใช่ว่าแต่งหน้าไม่เป็นนะแต่ว่าฟุกว่าแต่งหน้ามันทำยากอะมันแบบมันตัดต่อยากไม่รู้ว่าฟุกว่ามันตัดต่อยาก แล้วก็ฟุกก็ยังไม่เก่งเดี๋ยวคือฟุกเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบคำติอะไรเงี้ยคือเราคำติไม่ค่อยได้ก็แบบว่า คือ intro มันยังไม่ดีด้วยอะไรเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไว้ฟุกฝึกดีๆก่อนการเปลี่ยนภาพการ intro การขึ้นกันอะไรเงี้ยให้มันดีกว่านี้แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงฟุกมีเยอะมากใช่ไหมแต่ว่าฟุกไม่ได้ใส่ ก็เดี๋ยวขอแบบ ไว้ทำดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวไว้ลงใหม่ตั้งใจลงดีๆแล้วกันเนาะแล้วก็จะบอกว่ายังไม่ได้อาบน้ำเลยเมื่อวานไปเจเจกินมาก็ไปชุดนี้แต่ว่าหน้าไม่ได้แต่งอยู่แล้วเมื่อวานไปหน้าสดแค่ทาปากซ่อมอย่างเดียว แล้วก็ไปเจเจกินแล้วก็กลับมานอนเลย เพราะว่าล้างหน้าเมื่อวานอาบน้ำตอน 2 ทุ่ม แล้วก็ฟุกรู้สึกว่าฟุกจะไม่ลงคลิปแต่งหน้าแล้วจนกว่าจะเก่งจริงๆแล้วมันคลิปสวยจริงๆอ่ะคนไทยชอบการเปรียบเทียบ พี่ฟุกคลิปยังไม่สวยนะคนนู้นสวยกว่า เราไม่ชอบการเปรียบเทียบเราก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฟุกขอเรียนแล้วก็ศึกษามาให้เป๊ะกว่านี้ก่อน ก็เลยต่อไปนี้คลิปแต่งหน้าฟุกจะไม่ลงแบบเป็นเดี่ยวๆจะลงเป็น vlog แทนเพราะว่าฟุกชอบพูดไงและอีกอย่างคลิปแต่งหน้ามันแค่ฟุกอยากได้สั้นสุดคือคลิปแต่งหน้ามันสั้นยิ่งสั้นคนก็ยิ่งดูถูกไหมเพราะยาวมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยเพราะแต่งหน้ามันมีแค่แต่งหน้าแต่ vlog มันทำได้หลายอย่างคนก็จะรอดูจนจบว่าเอ๊ะเริ่มคลิปมันทำอะไรจนมันทำอะไรบ้างมันทำอะไรบ้างแต่งหน้าคือแบบอ๋อแค่รู้ว่าแต่งลุคเนี่ยจบเขาก็จะกอไปเรื่อยๆก็เลยเอางี้ดีกว่าเป็น vlog ละกันเป็น vlog แต่งหน้าก็คือแต่งไปฟุกทำอะไรอยู่ก็ทำไปแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็สอนไปใน vlog นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้แบบว่ามาแบบเปิดคลิปมาตัดไปตัดมาปุ๊บๆอะไรจะตัดมาเป็นแบบเนี้ยเลยคือเดี๋ยวเรานั่งคุยกันเดี๋ยววันนี้ฟุกจะแต่งหน้า ฟุกไม่ได้แต่งหน้าฟุกจะมา swatch ของใหม่ที่ฟุกเพิ่งได้มาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยให้ดูแต่วันนี้ขอเป็นของ Marvel ก่อน ที่มันเป็น ถ้าฟุกไม่แน่ใจนะเหมือนเห็นผ่านๆว่าเป็น The Face Shop X Marvel น่าจะใช่ มันเป็น palette eyeshadow cushion แล้วก็ที่แต่งตาเดี๋ยวจะ swatch ให้ดูว่าสีมันเป็นยังไง มันดีมันฟลุ๊คไม่ได้ลองเลยนะ สีดีไหมอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ย ควรไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวฟลุ๊คไปล้างหน้าก่อน นี่เพิ่งตื่นเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวล้างหน้าก่อน บ๊ายบายทำไม เอ้ย ไปด้วยกันไป ไปด้วยกัน ลืมไปว่าเป็น vlog ไปด้วยกัน ไปล้างหน้ากัน เฮ้ยกู เอาสำลีมาลองแล้วกัน เฮ้ย มีเกงในฟลุ๊คอยู่ เกงในมาลองแล้วกัน โอเค โอเค หมดยังเนี่ย หมดแล้วชิ้นนี้ มันดีเว้ย น่ากลัวมากตอนตื่นอะ หน้าแบบ ฟลุ๊คจะเอาถูที่มือก่อนนะ แล้วก็ แม่ คือบ้านฟลุ๊คมันต้องใช้วาล์วน้ำไงแบบเปิดวาล์วน้ำอะไรเงี้ย แม่ แม่ แม่หลับข้างล่างแน่เลยอะ แม่ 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 ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
เฮ้ย ตักน้ำจะในอ่างล้างหน้าก็ได้ แล้วก็มาถึงในมุมที่ทุกคนคุ้นเคย มุมคุ้นเคย สดใสมาก ผู้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะว่าสิ้นเดือน ผู้เป็นคนที่พูดเป็นคนพูดเร็วไม่ได้เป็นคนพูดติดขัดนะแต่ฟูเป็นคนพูดเร็ว ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าสิ้นเดือนเนี้ย31ถึงประมาณวันที่10ฟลุ๊คไปเกาหลีร้านไหนหรือว่า IG ร้านไหนหรือร้านเสื้อผ้าร้านไหนหรือเป็นพ็อปหรือว่าอะไรต่างๆกระโปรงกระเป๋าแล้วแต่อยากส่งให้ฟลุ๊ครีวิวส่งติดต่อฟลุ๊คมาได้เลยนะเดี๋ยวฟลุ๊คใส่ไลน์ไว้ใน เขาเรียกว่าอะไรวะในเพิ่มเติมอะ <laughs> ข้างล่างเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเห็นพวกพี่บล็อกเกอร์เขาเรียกกันอยู่ <laughs> ไม่รู้อะไรไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะนั่นแหละ ฟลุ๊คจะใส่ ที่ติดต่อฟลุ๊คไว้ก็ ทักมาได้นะครับฟลุ๊ครีวิวฟรีนะใน IG นะเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋าอย่างเงี้ยส่งมาให้ฟลุ๊คได้ฟลุ๊คถ่ายรูปแล้วก็แท็ก IG ร้านให้ไม่ได้คิดเงินนะเพราะว่าไปเกาหลีมันได้วิวนู่นนี่นั่นสวยๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ส่งรีวิวได้เลย อยากให้ส่งรีวิวอยากส่งให้รีวิวได้เลย ทาครีมกัน จะเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วเนี่ย <laughs> ใช้แม่งทุกวัน หนวดเข้าเปล่า อ๋อติดหน้า ใช่ไหมเมื่อกี้ตอนปิดกล้องไปอ่ะ ก้มหาครีมอยู่ครีม อยู่ไหนวะครีมทาหน้าอยู่ไหนวะเปล่าเอามาลองกล้องอยู่ข้างหน้านี่ อ่ะเราต้องทำอย่างเงี้ยหรอ ครีม เดี๋ยวเห็นแค่ปากไปก่อนนะ หาอยู่จะทาอะไรดีแบบรู้สึกเดี๋ยวนี้ทาครีมน้อยแต่ก่อนทาวันละ 6-7 ตัวรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทาครีมน้อยจังว่า หาอยู่จะทาอะไรดี เป็นคนที่แบบรูจมูกใหญ่มากแบบ แขนก็คือนิ้วโป้งเข้าได้เลยดิ เข้าได้สบายอ่ะ แล้วฟลุ๊คอะคือฟลุ๊คเป็นคนที่แบบจะเล่าเรื่องศัลยกรรมก่อนฟลุ๊คเป็นคนที่ศัลยกรรมคือเรื่องไกลตัวมากคือไกลจริงๆอ่ะคือแบบ ไกลไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้ทำศัลยกรรมรู้สึกภูมิใจไม่ได้บอกว่าคนอื่นแบบว่าไม่ดีนะที่ทำศัลยกรรมแค่ฟลุ๊ครู้สึกภูมิใจเองว่าเวลาใครมาถามมาชมเราแบบอุ๊ยสวยอะจมูกสวยแบบอุ๊ยหน้าสวยจังเลยทำอะไรมาปะเนี่ย แล้วเราก็ตอบอย่างเต็มปากเต็มคำว่าทำเฮ้ไม่ทำฟลุ๊คไม่ได้ทำอะไรเลยฟลุ๊คจะบอกไม่ได้ทำ วีดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความสุขไว้ มันไม่รู้มันรู้สึกแบบภูมิใจเพราะสมัยเนี้ยคือ 90% อะสีเริ่มเป็นสีฟ้าเพราะทางฟ้าเป็นสี มาต่อคือคนทำเยอะเดี๋ยวคนทำศัลยกรรมเยอะแล้วคือแบบว่าเด็กก็ทำได้แล้ว16 17ก็ทำศัลยกรรมกันแล้วอะ รู้สึกว่าเฮ้ยเวลาคนมาถามแล้วแบบเราไม่ได้ทำอ่ะมันนะมันแบบ มันยังไงอ่ะเข้าใจว่าเข้าใจอารมณ์ว่าอยู่กับคนที่ศัลยกรรมตลอดเวลาอยู่แล้วคนเพื่อนเราก็ศัลยกรรมเอ้ยหมายถึงว่าเพื่อนที่รู้จักหรือแบบพวกพี่ๆญาติๆคือศัลยกรรมกันหมดอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ไม่ชอบหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ทำอ่ะมันก็ภูมิใจนะว่าชีวิตเนี่ยเราก็คนหนึ่งอ่ะที่แบบหน้าตาไม่ได้แย่อุ้ย โดนแบบหน้าตาเราไม่ได้แย่จริงปะล่ะอ่ะหน้าตาแย่ปะล่ะ จมูกแบบมีฮามมันบานไม่โด่งมากแล้วปากก็ห้อยถูกป่ะแล้วแบบมันควรปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่า ฟุกก็พอใจแล้วหมายถึงว่าไม่ได้แบบว่าอุ้ยเป๊ะแล้วอะไรเงี้ยไม่ทำก็เป๊ะได้ไม่ใช่คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคแล้วมันไม่ต้องทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลืมนั่น มันแบบ อะไรวะถึงไหนแล้ว <laughs> จำไม่ได้นั่นแหละแค่รู้สึกว่าอย่างนั้นแต่ฟุกไปเกาหลีครั้งเนี้ยเขาเหมือนอยากให้แบบให้เราไปโปรโมทคลินิกด้วยแล้วก็ให้เราทำอะไรอย่างเงี้ยฟุกรู้สึกว่า มันเป็นคนแบบมันชอบดูฝรั่งใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบเฮ้ยเธอควรทำอย่างนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบแบบว่าเอ้ยทำนั่นมันน่ะเหมือนเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวฟุกนะเป็น costume เป็นทุกอย่างในชีวิตฟุกเลยคือจะจัดแต่งทุกอย่างให้ฟุกหมดทุกอย่างแล้วมันก็บอกว่าเธอดูเรื่องจมูกเพราะมันจะรู้ว่าฟุกเป็นคนไม่ชอบศัลยกรรมเลยแล้วก็อันนี้ฟุกก็ปิดกล้องก่อน มันนานไป มาก็มันก็บอกว่าเธอทำจมูกทรงนี้ดีมันแบบมันเรียวมันแบบว่ามันดูเป็นผู้หญิงดีเพราะว่าหน้าเธอมันไม่ได้แบบ เป็นกระเทยใช่ป่ะหน้าเธอแบบว่ามันก็ยังแบบมีความแบบหวานอยู่เป็นผู้ชายอยู่แล้วเธอมีหนวดอะไรเงี้ยเธอลองทำจมูกแบบว่าให้มันแบบได้ทรงกว่านี้สิแล้วก็ปีกจมูกให้มันเล็กหน่อยอะไรให้แบบให้มันสวยให้จมูกมันสวยอะไรเงี้ยแล้วก็ เธอก็เป็นแบบของเธอปกติแล้วค่อยแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีหนวดมันน่ารักดีมันจะอาจจะดูดีขึ้นชีวิตเธออาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ยเฮ้ยจะทำจริงเหรอวะ เฮ้ยมันจะทำจริงเหรอคือแบบเป็นคนที่กลัวมากกลัวทุกอย่างแล้วคือศัลยกรรมอ่ะมันขึ้นหลายปัจจัย หมอ ภูมิคุ้มกันของตัวเราสภาพตัวเราอะไรเงี้ย แล้วก็ดวง ฟุกเชื่ออย่างนั้นนะคือหมอเก่งเก่งมากๆเก่งชิบหายเก่งมากๆวิน่าเราก็ดีแล้วก็แบบโอ๊ยมันยุบเร็วหายเร็วอะไรเงี้ย แต่ถ้าดวงไม่ดีมันเกิดเบี้ยวขึ้นมาอยู่แบบมันเบี้ยวขึ้นมาอะไรเงี้ยฟุกกลัวแบบนั้นฟุกคิดตลอดเวลาว่า เฮ้ยชาติที่แล้วกูทำบุญมาเยอะไหมวะกูเหมือนจะเป็นคนไม่ดีอะชาติที่แล้วเหมือนจะเป็นคนแบบคนชั่วคนหนึ่งเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรา คือถ้าดวงไม่ดีล่ะอะไรฟุกคิดตลอดใช่ไหมมันก็บอกว่า เธออย่าคิดแบบนั้นดิอะไรเงี้ยคือเข้าใจป่ะแบบหน้ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะมันก็ดีอยู่แล้วอะ อย่างนั้นก็น่ารักอะถูกมา มั้งนะอะไรคิดด้วยเลยว่าคือพูดตรงกับตรงฟุกไม่เคยแบบว่าอุ้ยจมูกบานไปเลยแค่รู้สึกว่าฟุกเป็นคนจมูกบานนะแล้วก็แบบปากห้อยนะแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือรู้ตัวเนี้ยรู้ตัวแต่ว่า ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องทำจมูกว่ะจมูกมันบานอะอะไรเงี้ยถ้ามันเล็กมันจะสวยอะไรเงี้ยใช่มันไอ้เล็กอาจจะสวยขึ้นจริงหรือว่าอาจจะไม่จริงกันถึงไม่รู้แต่แบบฟุกไม่เคยคิดเลยว่า จมูกบานว่ะต้องเล็กอะไรเงี้ยคือฟุกก็ดูรูปคนหล่อๆนะคนหน้าตาดีคนสวยเยอะเหมือนกันแล้วก็แบบเราก็อยากมีหน้าสวยแบบนั้นถูกปะใครก็อยากสวยเหมือนคนศัลยกรรมอะเอาหน้าพี่เอาหน้าอ้ำพัชราเข้าไปเอาหน้าเนยโชติกาเอาหน้าพี่ชมพู่นี่นั่นอะไรเงี้ยอยากสวยแบบนั้นทุกคนอยากสวยเหมือนคนอื่นหมดแต่อย่าลืมว่าเราก็สวยในแบบของเราได้ถูกไหมคือเราก็มีดีในแบบของเราเราก็สวยในแบบของเราหน้าอย่างเงี้ยก็สวยในแบบเนี้ย คือหน้าใครก็หน้ามันเนอะเข้าใจปะแต่บางคนบอกหน้าแบบเนี้ยแต่สามารถสวยแบบเขาได้แค่มีเงินมันจริงมันสามารถศัลยกรรมได้แต่คือแบบถ้าฟุกได้ศัลยกรรมจริงๆนะฟุกก็จะให้มันสวยสวยแบบหน้าของฟุกอะเช่นแบบเอาให้มันเข้ากับหน้าฟุกไม่ใช่แบบ อยากได้จมูกทรงพี่อ้ำพัชราภาค่ะแต่หน้าเหมือนคางคกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้คือแบบมันต้องดูรูปหน้าเราว่าหน้าเราเนี่ยมารับกับจมูกแบบไหนคางเรารับกับจมูกทรงนี้ไหมอะไรแบบนี้ไหมเนื้อจมูกเรามากพอที่จะเป็นโด่งมากแค่ไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายๆปัจจัยอ่ะมันต้องแบบสวยในแบบของเราดีกว่า พูดดีตบมือ เขินนะ ก็หาครีมทาต่ออันนี้ก็ปิดก่อนมันร้อนได้ละ อยากพาทัวร์ห้องจังเลยอ่ะเพราะห้องฟุ๊กเป็นห้องที่ใหญ่มากอยากพาทัวร์ห้องมาก อยากให้ดูหลายห้องเลยห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่น ห้องแต่งหน้าอะไรเงี้ยอยากให้ดูมาก ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละมองไปเดี๋ยวจะเห็น3ห้องในห้องเดียว ห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่นห้องนอนทุกอย่างคืออยู่ในห้องเนี้ยห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ย โชว์ลิฟต์ก่อนเพราะว่าเมื่อวาน ให้น้องจัดตรงส่วนลิฟต์ สวยมาก โอ้โอนั่นนะ ฟุกว่าฟุกจะไม่สวอตละเอาจริงๆนะฟุกรู้สึกว่าคลิปสวอตแบบว่าเช่นแบบว่าเหมือนพี่ลิกะอะไรเงี้ยเปิดมาว่า รอดหรือรอดรอดไม่รอดรอดไม่รอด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 ไม่รอดไม่รอดอะไรพวกเนี้ยหรือแบบประคำรอดไม่รอดประคำดำหูหอมหลามเราด้วยกู้อะไรพวกเนี้ยแบบว่าอยากให้เป็นคลิปเดียวไป เพราะนี่เป็น vlog ไง อยากจะนั่งแต่งหน้าดีกว่าเนาะ นานยังไม่ได้อาบเลย นั่งแต่งหน้าก็ได้อยากแต่งค่อยลบแล้วกันก็ เดี๋ยวฟุกจะไปเวสเกตด้วยไปฟุกไหม เดี๋ยวเราไปเวสเกตกันด้วย ก็เดี๋ยวฟุกจะแต่งหน้าโดยที่ใช้ก็แต่งหน้าแบบเหมือนสอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ทำเป็นคลิปเดี่ยวแล้วก็จะไปทำเป็น vlog แทนมานั่งคุยกันแบบนี้ดีกว่าได้พูดเยอะด้วยแล้วต้องตัดเยอะเพราะนั้นนะฟุกพูดเยอะจะต้องตัดน้อยถูกไหมแต่งหน้าก็ได้อยากแต่งค่อยลบแล้วกันก็ เดี๋ยวฟลุ๊คจะไปเวสเกตด้วยไปฟลุ๊คไหม เดี๋ยวเราไปเวสเกตกันด้วย ก็เดี๋ยวฟลุ๊คจะแต่งหน้าโดยที่จะก็แต่งหน้าแบบเหมือนสอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ทำเป็นคลิปเดี่ยวแล้วก็จะไปทำเป็น vlog แทนมานั่งคุยกันแบบนี้ดีกว่าได้พูดเยอะด้วยแล้วต้องตัดเยอะเพราะนั้นนะฟลุ๊คพูดเยอะจะต้องตัดน้อยถูกไหม แล้วก็พูดเยอะแล้วต้องตัดเยอะด้วยคลิปแต่งหน้าจริงๆล่ะก็จะทำเป็น vlog ดีกว่าเราได้คุยกันแล้วก็ได้คุยกันกับใครคุยคนเดียว ต้อง swatch สีแล้วฟลุ๊คทำมันแยกๆเพราะนั้นมันต้องมี intro อะไรทั้งสิ้นใช่ปะก็แค่แบบว่าเปิดคลิปมาดีไม่ดียังไงรู้สึกยังไงก็ถ่ายให้ดูนู่นนั่นอะไรเงี้ยคลิป swatch นะ ก็ แต่งหน้าลุคเลยเดี๋ยวจะไปเวสเกต แล้วก็ชุดเนี้ย ขายของก่อนก็หลายคนบอกว่าอยากให้ใส่ตอนจบเดี๋ยวว่าติดตามที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่รู้จะติดตามต่อที่ไหนเพราะหลายคนไม่รู้ว่าฟลุ๊คมีช่อง YouTube ด้วยซ้ำนะเพราะฟลุ๊คไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรเงี้ยฟลุ๊คอยากให้แค่คนใน YouTube ที่จะดูจริงๆและเห็นเราจริงๆอะไรเงี้ย ก็ขอขอบคุณหลายๆคนที่เอาฟลุ๊คไปชมใน Twitter จากใดๆเยอะก็มีคนชมใน Twitter ด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ในคอมเมนต์ต่างๆเขินด้วยบิดมือละแล้วก็เดี๋ยวฟลุ๊คจะฝากติดตาม IG ฟลุ๊คนี่ IG ฟลุ๊คนี่ทำงี้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาไง แล้วก็อันนี้ IG แบบลงคลิปแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็ส่วน เพจ Facebook Fanpage Facebook ส่วนเฟซส่วนตัวทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วฟลุ๊คกะล่อนตรงตัวเลย แล้วก็ Fanpage คือโลกของคนมีหนวดตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ดูดีป่ะมีแบบเดี๋ยวมีนู่นนี่นั่นลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เปล่าก็แต่งได้แค่นี้ละ <laughs> ป้าจะเราไปแต่งหน้ากัน เอ้าหัวขาดอีก ฉากลายตาไหม จะให้ดูเฟอร์ขนสวยไหมที่นั่ง นี่คือเป็นห้องที่แบบว่าใช้คำว่าเป็นห้องเอาง่ายๆคือมันยึดห้องแม่ละกันครึ่งหนึ่งทำฉากอะไรเงี้ยไว้แบบแต่งหน้าตอนนี้ฟลุ๊คกำลังหาห้องเช่าอยู่เดี๋ยวจะเอาสตูไปทำสตูละเขาจะตัดต่ออย่างจริงจังแล้วก็ รีวิวสินค้าใน Facebook อะไรเงี้ยก็จะทำเป็นตัดต่อเป็นหนังสั้นแบบ 2-3 นาทีจริงๆจังๆแบบเป็นโฆษณาเลยก็ช่างภาพก็มีมันถ่ายได้อะไรเงี้ย สีสวยอยู่ปะตรงเนี้ย มันอาจจะฟ้าไปหน่อยปะ ขอปรับแป๊บนึงนะ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ มันอาจจะดีกว่ามันอาจจะดูชัดกว่าเนาะมา ก็จะว่าจะแต่งหน้าใช่ไหมจะสอนแต่งหน้า ไม่อีกละ คนหลายอารมณ์คือขี้เกียจกลับมาล้างหน้าจริงขอเป็น vlog แบบ ไม่รู้จะ vlog อะไรดี vlog ทั้งวันเหรอเอาทั้งวันไหมวันเนี้ยหรือจะเอาแค่แบบ นึกก่อนนะวันนี้ทำอะไรบ้าง ทั้งวันได้ไหม เอาเป็น vlog ตอน vlog ครึ่งวันได้ไหม <laughs> vlog ตอนตื่นอะไรเงี้ยแบบว่า ตื่นมาแล้วก็ เป็น vlog วันที่ขี้เกียจที่สุดอย่างนี้ดีกว่าเป็น vlog หนึ่งเป็น vlog วันที่ขี้เกียจจริงๆ ฟุกก็จะ vlog จนแบตจะหมดโอเคเอางี้ไหม ทำอะไรก็ทำเนาะมาฟุกลงแป้งอันนี้เป็นแป้งเนี่ยลืมทากันแดดอะ กลับไปเอาไหม ไม่เอาก็ได้วันหนึ่งเป็นแป้งของเซเว่นนะฟุกซื้อมาจากเซเว่นมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะดีมากกันคุมมันดีมาก เสร็จแล้วแป้งที่เราเคยลงแป้งประจำอะ วน ให้มันเรียบเนียนให้มันเท่ากัน แล้วก็มาเขียนคิ้วกัน ใช้ของ Novo Eyebrow Novo Eyebrow Color Two Tone ทาปาก เห่อเป็นคนที่เห่อมากเลยจะเห่อแค่วันเดียวอะได้มาใหม่เพิ่งสั่งมา ไว้ใช่ป่ะอ่านว่าไว้ป่ะ VICE ไว้ลิปสติกของ Urban Decay ที่เป็น palette Naked Heat อะมันคู่กับ Naked Heat อันนี้ฟุกได้เป็นสี เฟียเฟียเนี่ย FUEL อะฟีฟีฟีอะไรสักอย่างอะ สีสวยอยู่นะเมื่อกี้ได้ลองไปแล้วตอนที่ของมาส่งอะ สีสวยอยู่ ได้ เสร็จแล้วไม่มีอะไรหรอกแค่นั้นแหละ นี่คือการแบบว่าขี้เกียจแบบ ขี้เกียจแบบจริงจริง ก็ประมาณนั้นสีปาก วันนี้เป็นวันที่แบบขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะปล่อยผมไหมหรือจะมัดผมไป ตรงอะไรคืออะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวปล่อยผมแบบนี้แล้วเอ้ยมัดผมแบบนี้เนาะ มันไม่ตั้งใจไงเดี๋ยวจะไปเวสเกต เป็นคลิปที่พูดเรื่อยเปื่อยมากอะ เดี๋ยวไปเวสเกตกัน ว่าจะไปซื้อของเข้าห้องนะพวกสำลีพวก ยาสระผมอะไรเงี้ยมันหมดก็เลยจะไป ซื้อของเข้าที่เวสเกตเราจะไปช็อปที่วัตสันกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าฟลุ๊คช็อปอะไรบ้าง เห็นปะอ่ะเห็นอยู่ จำไม่ได้ว่า นาฬิกาถอดไปไหนอะ ไปปะ ไอจีนี้ ตุ้มหู จะไปซื้อแบตอีกก้อนหนึ่งด้วยรู้สึกว่าแบตมันไม่พอ ไป ไป แม่เปิดเพลงดังดัง โหต้มหูแน่นเนาะ ผมเป็นไรอยากรู้ ไปเวสเกตค่ะ
แล้วสามีไปไหนล่ะ
ยังไม่ตื่น
ไม่ชวนไปด้วยเหรอ
<laughs> ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
เอาไม่พาไม่ชวนไป
ให้ทายว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้แบต19จะถึงเวสเกตหรือไม่ใส่รองเท้าก่อน ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในเวสเกตละ เรากำลังจะไปวัดสันกันเราอยากได้ สำลีแล้วก็ทิชชู่เพราะที่บ้านใกล้หมดแล้วที่บ้านทิชชู่หนักมาก คือ10กล่องนี้อยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ได้หมดแล้ว10 กล่อง เราก็เดินมาถึงวัดสันกันแล้ว ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่เอากระดาษทิชชู่แล้วก็จะรีบกลับบ้านทันทีเพราะว่า แบตเราไม่อำนวยการเดินเล่น แบตเหลือ7แล้วอะ คันคิว คัน แถวยาวมากแล้วของไม่ได้ครบเลยเพราะมือต้องถือกล้องแล้วก็แบบ จัดของไม่ถนัดเลยอะ โอเค ซื้อของเสร็จแล้ว โอ้ยอัดได้น้อยมากเลยอ่ะเพราะว่าแบตมันจะหมดไง ตอนนี้ก็มุ่งหน้าเพื่อไปสู่ทางออกพูดเหมือนอยู่ในหลุมแบบลึกลับไม่สักอย่างมุ่งหน้าเพื่อไปสู่ทางออก แบตตอนนี้ก็เหลือ 5% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราจะสู้ให้ถึงที่สุด ลองลิฟต์เอ้ยลองบันไดเลื่อนละ อุ้ยอาหารอะไรกินอ่ะ กินอะไรดีวะ เอาไปโฟกัสคนหลังเฉยเลยเอา โฟกัสคนหลังเฉยเลย หน้าอยู่นี่มันไม่โฟกัส คนมองอะไรแต่ต้มหูอ่ะต้มหูมีอะไรหรอ อยากรู้ว่าต้มหูมีอะไร โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้ แดดร้อนมาก เย้ถึงห้องแล้วแบต 1% เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบตก่อนแล้วมาอัดใหม่ แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะมาแกะอันนี้ให้ดูใช่ป่ะว่าเพราะว่ามันมาส่งเมื่อกี้กล่องนึงไง เดี๋ยวหาก่อน ถูกเลยว่าหนักอะ มาเราจะมาแกะให้ดูแต่ว่าแบตมันจะตัดเองนะ มันก็เพิ่งตื่นเนี่ยมาน้อย มาน้อยเพิ่งตื่นมาน้อยเพิ่งตื่น ไม่ต้องกลัวมีแน่นอนเดี๋ยวได้อัดคลิปกับมันแน่นอนจะมาทำ50 Fact about me ฟลุ๊ค25มัน25คนละ25ข้อที่เกี่ยวกับตัวเองบอกมันไว้แล้วเดี๋ยวไว้ทำคู่กัน กว่าจะได้มันก็ไม่เอาไม่อยากทำอะไรเงี้ยแต่ก็ขอจนได้ละเดี๋ยวไว้มาทำแน่นอนสัก วันสองวันนี้เดี๋ยวรอแบบว่าสอบเสร็จอะไรริงก่อนวันนี้ฟลุ๊คสอบกลางภาคอยู่ไงแล้วมันก็อ่านหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย 50 Fact about me น่าจะฟลุ๊ค20มัน20แล้วก็เป็นเรื่องของเราสองคน10ข้อไหม ฟลุ๊ค20มัน20เป็น40แล้วก็อีก10ข้อเป็นเรื่องของเราสองคนแบบว่า มาคบกันได้ไงหรือแบบมาเจอกันได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอีกสัก10ข้อเนาะอ่ะแบตหมดละแกะก็เดี๋ยวไว้ฟลุ๊คแกะเองละกันก็ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยบอกทีเดียวว่ามีอะไรมาส่งแล้วกันเนาะ อ่ะเมื่อกี้เราก็จะไปเวทเราจะไปเวทเกตต่อเมื่อกี้เราก็หยิบกล้องมาเลยแบตได้74ก็คือแบบว่าคือนั่งอยู่นั้นอ่ะ 2-3 ชั่วโมงยังไม่ทำอะไรซีก็คือชาร์จแบตไปเรื่อยทีนี้มันก็บอกว่าไปเวทเกตกัน เพราะว่ามันจะไปทำฟันในซอยไงแล้วผมก็จะไปเวทเกตต่อเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้ซื้อเมมกล้องยังไม่ได้ซื้ออะไรหลายๆอย่างก็หูหน้าเนี่ยปากเปิดก็ไม่ทา ไป เราจะไปเวทเกตกัน ตอนนี้เราก็กำลังตามมาหา
โอ้พวกมัน
ซื้ออีกแล้วมีแล้ว
ไม่ค่อยใส่เลยอะ
เอาก็มันใส่แต่มันปิดนี่ไม่ได้
เธอไปเกาหลีมันต้องกระทงกระแทกนะเว้ย
ไม่เคยแท้ใครเลยตอนนี้เรากำลังตามหาร้านทำฟันให้กับหมาน้อยมันน้อยครับมันน้อย
ก็เป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่กับฟลุ๊คในช่วง
อะไรอะ ท็อปไงใครเสลอเดินมาตรงนี้ ตอนนี้เราก็เดินหาตู้ ATM ไม่เจอ เย้
นี่แล้วก็ มาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช็ดหน้าจอแป๊บนึง เฮ้ยถึงห้องแล้วโว้ย เพียกับการแบบเดินเวทเกตแบบเป็นแบบ 2-3 ชั่วโมงมากมาย มาเรามาแต่งคลิปกันแล้วก็จะนอนละวันนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวที่ไม่อาบน้ำแล้วก็ไม่ล้างหน้าด้วยเพราะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอยู่แล้วก็ ฝนฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วย บ๊ายบายไว้พบกันใหม่ vlog หน้า